ลูกเอ๋ยลูกหลาเศร้าสาเจ้าอย่าฮ้องไห้ บ่ต้องเสียใจ กับเรื่องราวที่มันผ่านมา พ่อแม่ยังอยู่ คอยอุ้มชูตลอดเวลา บ่ต้องเสียใจเลยนะ คิดเสียว่าอีหลาฝันไป หลายเทื่อฮ้องไห้ เพราะน้ำตาไหลย้อนว่าสงสาร สุดแสนจะทรมาน น้ำตาไหลผ่านมันห้ามบ่อยู่ อดทนเด้อล่ะ เอฟ ซี ทั่วลายังคอยอุ้มชู อยู่เป็นกำลังใจให้หนู จะร่วมต่อสู้เคียงข้างตลอดไป หลายเดือนพ้นผ่าน ที่เราสู้มาด้วยกัน มากมายปัญหาร้อยพัน ไม่เคยไหวหวั่นลูกยังทำได้ หนูเป็นคน เก่ง คนดีคนมีน้ำใจ ลืมแล้ว <laughs> โอเค
ได้ได้ครับไม่เป็นไรไปเรื่อยๆ
ต่อท่อนนี้เลย อารมณ์กำลังจะมาแล้ว
ครับได้ได้ครับ อาจารย์ต้องกระชับทำโต้อีกนิดนึงครับ
<laughs> อืม
อาจารย์โหนเสียงเกินไปทีนี้มันเลื่อมห้อง
อ๋อโอเคโอเค
หนูเป็นคนเก่ง ไอ้ชับกระชับห้องนิดนึงครับนอกนั้นดีแล้วหนึ่งสองไปครับเลย
โอเคโอเค ครับครับ ลูกยังทำได้ หนูเป็นคนเก่ง คนดีคนมีน้ำใจ ความดีที่ลูกทำไว้ นำพาลูกไป สู่ความรุ่งเรือง ต่อจากนี้ไปเศร้าห้องเศร้าให้เถิดนะลูกนะ พ่อแม่รอคอยพึ่งพา สู้เด้อลูกลาอย่าเฝ้าทอดใจ พ่อแม่ทุกคน ก็ยังคงอยู่คอยเป็นแห่งใจ ขอเพียงลูกยังสู้ไหวหลายร้อยแห่งใจ มีให้เหมือน เดิม หลายเดือนพ้นผ่าน ที่เราสู้มาด้วยกัน มากมายปัญหาร้อยพันไม่เคยไหวหวั่นลูกยังทำได้ หนูเป็นคนเก่ง คนดีคนมีน้ำใจความดีที่ลูกทำไว้ นำพาลูกไป สู่ความรุ่งเรือง ต่อจากนี้ไปเศร้าห้องเศร้าให้เถิดนะลูกนะ พ่อแม่รอคอยพึ่งพาสู้เด้อลูกลาอย่าเฝ้าท้อใจ พ่อแม่ทุกคน ก็ยังคงอยู่คอยเป็นแห่งใจ ขอเพียงลูกยังสู้ไหวหลายร้อยแห่งใจ มีให้เหมือน เดิม ขอเพียงลูกยังสู้ไหวหลายร้อยแห่งใจ มีให้เหมือน เดิม
อ่าเริ่มดีมาแล้วครับเริ่มสว่างแล้ว
อารมณ์เริ่มมา
ครับ